แซลมอนดองซีอิ๊วเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ป้าหนาก็จะมาเรียงใส่จานนะคะ เพื่อที่จะกินค่ะ อันชิ้นมันอาจจะไม่ค่อยสวยเหมือนแบบว่าที่เขาทำโชว์นะคะ เนื้อแน่นๆชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะมีหลายอย่างเลยนะคะวันนี้นะคะ นอกจากแซลมอนแล้วนะคะ เดี๋ยวมีอย่างอื่นด้วยนะคะ จัดเต็มเลยค่ะ จัดหนักจัดเต็มแซลมอนเลยค่ะ มาดูกันนะคะ ยำสาหร่ายนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะมีแซลมอนดองซีอิ๊วนะคะ ส่วนลุงเดอก็มีพิซซ่านะคะ ไก่นะคะ แล้วก็มันฝรั่งค่ะ อันนี้ของป้าหนานะคะ อาหารญี่ปุ่นค่ะ อาหารเหลา You want to join the video? So,
So,
what do you have?
I have pizza, chips and chicken wings after working hard all day.
You have pizza?
Pizza. Yeah.
Chips.
Chips.
And chicken wings.
Chicken wings.
<laughs> เดี๋ยวปล่อยให้ลุงเดอทานนะคะ ลุงเดอเพื่อนก็นั่งอยู่ข้างๆนี่แหละจ้ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ นั่งพื้นเหมือนคนญี่ปุ่นเลยค่ะ อันนี้ใส่เสื้อนะคะ เสื้อที่ลุงเดอให้นะคะ เป็นของฝากค่ะ มีโลโก้นะคะป้าหนาลุงเดอด้วยค่ะ ป้าหนาลุงเดอ Channel โลโก้
Oh, logo.
Yeah.
Mm. Okay.
โอเค enjoy ลุงเดอ
Thank you very much, wasn't that?
อันนี้ก็คือไม่ได้ไม่มีน้ำจิ้มนะคะ
Banana.
เพื่อนๆ ไอตัวแซลมอนนะคะ มันมีกลิ่น มีรสชาติเค็มแล้วนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ ลุงเดอทำหน้าแบบ
Is it nice, wasn't that?
เธอกินเข้าไปได้ยังไงวะลุงเดอบอก lovely ลุงเดอ
Lovely. What's the name of the salmon? Is it wild? Is there a name on it? No.
Soy sauce salmon.
Okay.
Soy sauce salmon. จักซื้อภาษาอังกฤษเนี่ยก็บ่รู้เพื่อนๆ มีกิมจิด้วยนะคะ แล้วก็ขิงดอง เดี๋ยวกินเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะดูหนังนะคะ หนังเกี่ยวกับคริสต์มาสกันค่ะเพื่อนๆจ้ะชิ้นใหญ่มากคือว่าเป็นคนชอบกินแซลมอนนะคะเพื่อนๆ ตอนแรกว่าจะกินข้าวด้วย แต่ทีนี้มันแบบน่าจะเยอะเกิน ก็เลยไม่กินข้าวดีกว่าค่ะ
What's that one there? The pink.
This one.
Yeah.
Kimchi.
Kimchi. And the white one?
Ginger.
Ginger. And the green one?
Sour ginger. What is pickled ginger?
Pickled ginger. And this one?
This one is seaweed.
Oh, seaweed.
สาหร่าย ถ้ามีเพื่อนแย่งกินคงจะแบบว่าแซ่บกว่านี้นะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะ อันนี้กินผู้เดียว กินทั้งวาซาบิ กินทั้งวาซาบิกินทั้งพริกเลยค่ะ สาหร่ายยำสาหร่าย อันนี้ต้องดองกินเองเด้อเพื่อนๆจ้ะ ที่นี่ไม่มีนะคะไม่มีขายเด้อ อัน แซลมอนดองซีอิ๊ว มีแต่อะไรนะ ซาซิมิอะค่ะแซลมอนซาซิมิ แต่ดองซีอิ๊วต้องทำกินเอง วันนั้นซื้อแซลมอนมาชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ ประมาณ 10 ยูโรนะคะ 9.9
เดี๋ยวคลิปนี้ป้าหนากับลุงเดอขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพื่อนๆค่ะฝากกดไลค์กดติดตามให้ป้าหนาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ